อาโนเวชั่น อาโนเวชั่น โอ้โห ตอนนี้เนี่ย
ครับ
กิจกรรมการแจกก๊อตจินักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ย
ครับ
คึกคักมากครับผม แต่จำเป็นจะต้องประกาศว่าหมดเวลา
โอ้ทำเอา
และตอนนี้ก็ได้มาแล้ว 20 รายชื่อ
ครับ
20 บุคคลที่จะได้เป็นเจ้าของก๊อตจินักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดตรงนี้นะครับผมนี่ติดตามรายชื่อของคุณได้ทางแฟนเพจ Facebook อาโนเวชั่น ของเราได้เลย
และตอนนี้นะครับก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ อาโนเวชั่น ในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงสุดท้ายของ อาโนเวชั่น ซีซั่นแรกครับผม
ครับ
เข้าสู่การเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับเข้าสู่ซีซั่นต่อไปนะครับผมอย่างที่เราได้เห็นกันว่าสิ่งประดิษฐ์นักประดิษฐ์ชาวไทยของเรานะครับมีอยู่เยอะแยะมากมายเก่งๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ถึงเวลาแล้วครับที่สิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นจะไม่ได้อยู่เพียงแค่ในโรงเรียนไม่ได้อยู่เพียงแค่หลังบ้านไม่ได้อยู่เพียงแค่ในชุมชนใดชุมชนหนึ่งเท่านั้น
ครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางนำนวัตกรรมเจ๋งๆเหล่านั้นเอาไปช่วยพี่น้องชาวไทยที่ทุกข์ยาก
กับ อาโนเวชั่นช่วยชา
ช่วยชา ติ จากแรงบันดาลใจในความล้ำของมันสมองคนไทยก่อกำเนิดการเดินทางสุดยิ่งใหญ่สู่ทุกที่บนแผ่นดินสยามกับภารกิจปลดเปลื้องทุกเรื่องเศร้าเพื่อพี่น้องคนไทยในทุกอนูของแผ่นดิน อาโนเวชั่น ช่วยชาติ จากนี้ไปสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยคนไทยจะถูกนำมาสร้างประโยชน์อย่างเหลือเชื่อต่อไปนี้ที่ไหนเดือดร้อนเราจะเดินทางไปหาคุณ พบกับสุดยอดนักประดิษฐ์ฝีมือสุดฉกาจที่จะมาวาดลวดลายความล้ำแบบไม่ยั้ง เช่นอาจารย์ไก่ผู้โด่งดังในโลกโซเชียลผู้ที่นำพลังงานสะอาดต่างๆจากธรรมชาติมาใช้อย่างหน้าตาเฉยจนการไฟฟ้าตามหาตัว
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราใช้ลม มาสร้างกระแสไฟฟ้าดีกว่า
โอ้ฟังดูแพงอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปสถานที่ที่หนึ่ง
อาจารย์ครับ มันใช่ที่นี่แน่เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มันคือที่นี่แหละครับ
และน้องๆคนเก่งที่วิจัยจากธรรมศาสตร์ผู้อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมเพื่อสุขภาพมากมาย
ก็คือเราสองคนเนี่ยเป็นนักศึกษาที่ทำ Formula Student อยู่ด้วยครับ ก็คือเป็นรถแข่งของทางวิศวกรรมครับ
นี่เขาสองคนนี่ทำรถแข่งนะครับ
โอ้โห
งานอดิเรกคือทำรถแข่งนะครับ
Oh my god! คุณจะได้พบกับสุดยอดนวัตกรรมล้ำๆเพียบ
มัน
มันชื่อว่ารถเข็นผักพลังซูเปอร์แมนครับ
รถเข็นผักพลังซุปเปอร์แมน
โอ้โห
ตอนนี้มีคนรอความช่วยเหลือจากคุณสองคนอยู่อีกมากเลยที่ตลาด
ครับ ติดตามกันดูว่าภารกิจสุดยิ่งใหญ่จะสำเร็จหรือไม่ประการใดใน
อโนเวชั่นช่วยชาติ
อาโนเวชั่น ช่วยชาติ เอายัง
เอาดิ
เอาเลยนะ
เอาเลย
และนี่คือพวกเรา อาโนเวชั่นช่วยชาติ
ช่วยชา ติกับภารกิจการเดินทางของพวกเราเพื่อไปพบกับพี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหายากไร้แก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยสิ่งประดิษฐ์มันสมองของคนไทย
และบอกถึงนักประดิษฐ์ทั่วฟ้าเมืองไทย หากคุณมั่นใจในนวัตกรรมของคุณ ส่งเรื่องราวนั้นมาทางแฟนเพจ Facebook อาโนเวชั่น เราจะออกไปช่วยคนไทยด้วยกัน
และพบกับภารกิจของพวกเราสองคนทุกวันเสาร์ 3 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 9 MCOT HD และ โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้กับ อาโนเวชั่น ช่วยชา
ช่วยชาติ
ติ
พร้อมยัง
เดินทางเหรอ
ซ่อมรถก่อนพี่ นี่ยังสตาร์ทไม่ติดอยู่เลยเนี่ย
ยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ เบรกมีไหมเนี่ย
สัปดาห์หน้ากับโฉมใหม่ของ อาโนเวชั่น ช่วยชาติ เต็มรูปแบบทั้งความรู้ความสนุกความมัน จัดมากันแบบเต็มพิกัด ติดตามกันต่อเนื่องว่าสองหนุ่ม อาโนเวชั่น จะสามารถฝ่าฟันกับภารกิจที่จะช่วยให้ชีวิตพี่น้องคนไทยของเราดีขึ้นได้แบบไหน เสาร์ที่ 19 มีนาคม 3 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV